สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม win murgsot เช่นเคยนะผม คือตอนนี้ประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้านะ คือผมวางเบ็ดไว้ตรง ตรงนี้ครับ คือผมจะมาเอาปลา เนี่ย คือ รู้สึกว่าจะเป็น สองวันสองวันติดละที่ที่บ่อน้ำที่ข้างหอนะ แล้วก็มัน เบ็ดหายทุกทุกวันนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลยตั้งไว้สองอัน แต่เมื่อกี้ผมมาดูต้อง ต้องไปเอาถึงข้างล่างน้ำเลย มันมีปลาติดมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลาช่อนแต่ไม่ใช่เนี่ย ติดมาตัวเดียวครับเนี่ย เพื่อนๆดูครับ หน้าตาเนี่ย ลายมันปลาช่อนก็ไม่ใช่นะ ให้เพื่อนดูใกล้ๆกัน ดู นี่เป็นเบ็ดเล็กนะผม ตัวใหญ่นี่ไม่กัด เพื่อนๆดูให้หน่อยว่าเป็นลายอะไรเนี่ย ปลาช่อนก็ไม่ใช่นะเนี่ย แล้วมัน แล้วมันพัวพันอยู่ตรงนี้ครับผม <laughs> ทรงผมก็อะไรก็ไม่รู้นะ ต้องลงไปเอามัน มันติดอยู่ตรงเนี้ย ข้างหญ้าเนี่ย หญ้าตรงเนี้ย มันน่าจะวิ่งพันกันอยู่เนี่ย ผมใช้ปลากระจกใช้ไซส์ปลาประมาณนี้เป็นล่อไว้นะผม ไม่รู้ว่ามันตายหรือยังเดี๋ยวให้พวกมันได้ดูหน้าตามันนะเอาครับเพื่อนๆลักษณะลายมันจะเป็นนี้ ปลาซัคเกอร์หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นปลาอะไรเนี่ย มันโดนเบ็ดเล็กนะผม มันไม่ได้โดนเบ็ดใหญ่นะ คือมันเบ็ดหายทุกทุกทุกคืนนะครับทุกเช้าผมมาดู เอ๊ะรู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็นผมคิดว่าน่าเป็นปลาใหญ่นะแต่แต่มันไม่เห็นได้พอมาถึงว่ามันก็ขาดอยู่แล้วนะครับผม หายไปสองสองอันละเบ็ดนะครับผม เชือกขาดหมดเลย แต่นี่มันได้เพราะว่ามันตัวไม่ใหญ่ครับเนี่ย เป็นปลาอะไรไม่รู้ครับเพื่อนๆช่วยบอกหน่อยครับผมเนี่ย มันมีฟันด้วยนะ มีฟันซี่เล็กๆด้วยเนี่ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปไม่ได้ยาวคลิปสั้นๆนะครับผมเพื่อนใหม่ก็รอ สองวันอย่างน้อยครับผม หนึ่งวันเลยหนึ่งวันขึ้นไปสองวันนะครับผม เพื่อจะไม่ได้ผิดกฎกันนะเพื่อนๆนะ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมลาด้วยปลาเลยนะผม